สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเจ้านี่มาแนะนำด้านหลังผมนี่นะครับ 116i M Sport Model F20 เพื่อนๆ ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ 499,000 บาทนะครับ แต่ของแต่งเพื่อนๆล่อไป 200,000 กว่าบาทแล้ว แค่ของแต่งก็ครึ่งหนึ่งของราคาตัวรถแล้วเพื่อนๆคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีนะ โชคดีแบบโชคดีมากๆเลย ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแค่เขาให้มานี่ก็คุ้มแล้วนะครับผมนะแล้วเลขไมล์ไม่เยอะนะครับผม เลขไมล์เพียงแค่140,000 โลเท่านั้นเอง รถปี 2014 จดทะเบียน 2015 เพื่อน ใครที่กำลังหา BM ราคางบประมาณเนี้ย 490,000 500,000 ต้นนะครับผม คันนี้เลยแนะนำเพราะว่ารถสวยมากและของแต่งแน่นๆ ล้นๆ แบบนี้ครับ ไปดูกันเลยดีกว่า นี่ครับผมคันนี้เลย 116i F20 M Sport นะครับ บอกให้เป็น guideline ก่อนนะ ของแต่งของเขาเนี่ยนะ มูลค่า 200,000 กว่าบาทเพื่อน เอาเข้าคร่าวก่อนเลยนะผมคันนี้นะครับ Down Pipe ท่อมานะ ผมบอกเลยว่าเต็มระบบนะฮะล้อ Prodrive นะครับ ระบบเบรก Brembo นะครับ F40 เพื่อนๆ ลิ้นคาร์บอนด้านหน้าด้านหลังนะครับผมคันนี้นะ ปรับจูนนะผมให้เติม E20 ได้นะครับ แล้วก็โช้คนะผมในส่วนของช่วงล่างนี้เป็นของ ST Made by KW เพื่อนบอกเลยนะคันนี้ใครได้ไปนะโชคดีมากนะ แค่ชุดปั๊มเบรกหน้าหลังนี่ก็ 70,000 กว่าบาทแล้วเพื่อนนะ โอ้โห นี่เรามาดูดีกว่าสภาพรถเป็นยังไงบ้างนะครับ คันนี้ปี 2014 นะครับ รถปี 2014 นะ รถ 10 ปีนะผมแต่สภาพนี่คือสวยเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังนะผมมีเพียงแค่เนี่ยสะเก็ดหินนะผมอยู่ตรงนี้นะครับ จัดการเก็บรายละเอียดให้ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเราไม่ได้ขายสภาพนี้นะผมนี่เป็นเม็ดๆแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเป็นสะเก็ดหินแบบนี้อันนี้คือเรื่องปกตินะครับผมกระจังหน้าสีดำอันนี้ก็แต่งมานะ กระจังนี้ก็แต่งมานะผมนี่เป็นสีดำแบบนี้โอ้โหโคตรสวยนะไฟหน้าใสๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมอาจจะขุ่นๆนิดนึงนะฮะล้อนี่ เป็นล้อ Prodrive เพื่อนโหโคตรสวยนะครับผมขนาดของล้อนี่คือ 20 นิ้ว พร้อมชุดเบรกหน้าหลัง Brembo F40 นะ นี่เอาไปเลยนะผมแค่ชุดนี้ชุดเดียวก็ 70,000 กว่าบาทแล้ว นี่ยังไม่นับรวมยางนะผมยางปี 2022 ลงถนนน้อยมากเพื่อน หน้ายางนี่คือใหม่กริบนะครับคันนี้คือแบบได้ไปโคตรโชคดีนะ ดูจริงนะครับผมนี่ให้ดูด้านหลังนี่ให้ดูด้านหลังนี่ครับชุดเบรกด้านหลังก็ Brembo นะครับ Brembo F40 หน้าหลังเพื่อนๆโอ้โหโคตรเจ๋ง โคตรเจ๋งนี่แค่ข้างนอกนะเนี่ย กระจกมองข้างตรงนี้ก็เป็นฝาครอบแต่งนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบแต่งแบบนี้เห็นป่ะ โอ้โหแม่งโคตรสวยเลยมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับผมนะเราไปดูด้านหลังนะครับนี่ด้านท้ายรถ แต่งอะไรมาบ้างนะผมที่เห็นเลยก็จะมีในส่วนของท่อนะครับผมท่อที่เขา Down Pipe มานะครับตั้งแต่หน้าจนถึงหลังเลยนะเขา Down Pipe มาเพื่อนๆไม่ใช่แค่เปลี่ยนปลายอย่างเดียวนะครับผมและเสียงเพราะมากเดี๋ยวตอนท้ายๆเดี๋ยวผมจะ ให้ฟังเสียงท่อนะครับด้านบน สปอยเลอร์ นะครับสปอยเลอร์เป็นคาร์บอนเพื่อนๆโอ้โหโคตรซิ่งโคตรซิ่งเลยคันนี้ซิ่งจัดนะซิ่งจัดแล้วมันเป็นรถแบบ5ประตูเนี่ยนะครับทรงนี้วัยรุ่นชอบบอกเลยทรงนี้วัยรุ่นชอบนะ 116i นี่เครื่องเป็น 1.6 นะครับคันนี้เครื่อง 1.6 TwinPower Turbo นะครับพละกำลัง 136 แรงม้านะครับแล้วอย่างที่บอกคือเขาไปจูนให้เติม E20 ได้ โคตรเจ๋งอะนะโคตรเจ๋งเลยป่ะเรามาดูพื้นที่การวางของดีกว่า นี่นะครับคือตัวรถเขาไม่ได้ใหญ่มากนั้นเพื่อนตัวรถเขาไม่ได้ใหญ่นะผมแต่พื้นที่การวางของนี่เขาก็มีให้นะครับเราสามารถวางกระเป๋าเดินทางวางกระเป๋าเป้วางสัมภาระได้เบาะพับได้แบบ 60-40 เพื่อนๆเพิ่มพื้นที่การวางของได้อีกนะแบบโอ้โหนี่เป็นรถที่แบบ ใช้งานได้ทั่วไปใช้งานได้แบบจริงจังอ่ะแล้วแต่งมาแบบนี้นะครับแล้วช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของเขาก็ปรับเซตมาใหม่นะตัวโช้คสปริงนะครับผมอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะว่า มันต้องก้มไปถ่ายใต้ท้องรถนะครับในส่วนของโช้คสปริงเนี่ยครับผมเป็นของ ST นะครับผม ST นี่ก็ทำด้วย KW นะครับ ของ ST นะ Made by KW นะผมซึ่ง KW ก็ได้ชื่อเสียงในเรื่องของช่วงล่างอยู่แล้วนะครับผมและคันนี้ก็โอ้โหบอกเลยจัดเต็ม คันนี้จัดเต็มนะครับผมแต่ริ้วรอยมันยังมีอยู่ต้องเก็บงานให้ก่อนนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยอย่างที่บอกสะเก็ดหินด้านหน้านะครับผมรอยครูดที่กันชนตรงนี้ เนี่ยนิดนึง นะแล้วก็สีเนี่ยเป็นรอยขนแมวนะครับเห็นป่ะ สีมันอาจจะยังไม่ได้ฉ่ำมากนะครับผมมันก็จะเป็นรอยขนแมวนะครับผมเนี่ยตามขอบประตูอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีสีกระเทาะบ้างนะครับผมเดี๋ยวจัดการให้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลนะอ่ะเรามาดูภายในดีกว่า ภายในคันนี้ต้องบอกหน่อยว่าโอ้โหวิ่งมา 149,000 กิโลแต่ดูเบาะ ให้ดูเบาะก่อนนี่ ด้านในนี้ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะครับแต่งแค่ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่นะนี่นะตัวเบาะเป็นเบาะสีแดงแบบนี้เพื่อนโคตรใหม่เลยนะ โคตรใหม่เลยรถปี14นะครับรถ10ปีนะครับรถ10ปีจะเข้าปีที่11นะครับ แต่ดูเบาะนะครับไม่มีล้มนะฟองน้ำไม่มีล้มไม่มีเปื่อยยุ่ยนะครับผมสภาพโคตรสวยนะนี่แผงประตูนี่เป็นไง หนังใหม่ๆหนังใหม่ๆแบบนี้ ใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรโชคดีนะครับผมมือจับไม่เหนียวนะ สภาพดีเจ้าของเขาดูแลดีอ่ะเพื่อนๆนะนี่พวงมาลัยนะครับ M Sport แบบนี้โอ้โหแบบโคตรเฟี้ยว นี่มีในส่วนของตั้ง limit ความเร็ว นะครับควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมรับสายโทรศัพท์นี่เป็นไงไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับ ไฟหน้าอัตโนมัติเพื่อนๆแบบนี้นี่นะครับ แล้วก็เกียร์นะผมเกียร์เป็น Steptronic 8 speed นะขับสนุกมากตัวนี้ ขับสนุกมากนะผมมีโหมดการขับขี่ให้เลือกด้วยนะ Eco Pro Comfort Sport นะครับ Controller ควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่อุ๊ยโทษ นี่แหละครับนี่ หน้าจอเครื่องเล่นนะครับผมจอเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมนะใครที่ต้องการฟังก์ชันที่มันเต็มให้มันเยอะนะครับไปเปลี่ยนจอเอานะครับไปเปลี่ยนจอเอาเพราะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยจอเขาจะมีแบบเข้ารูปเลยนะแบบเข้าแบบพอดีบล็อกเลยนะครับผมนะเขาก็จะมีให้นี่นะครับเราให้ดูนะครับผมมาตรวัดเนี่ยอาจจะดูไม่ทันสมัยมากนะครับผมมันก็ยังเป็นวง2วงอยู่นะผมบอกวัดรอบกับวัดความเร็วแล้วก็ระดับเชื้อเพลิงส่วนด้านล่างเป็นหน้าจอ Information Display นะครับบอกข้อมูลต่างๆนะครับผมนะเลขไมล์ก็อย่างที่เห็นเลย 149,000 กิโลเพื่อนถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะถือว่าเลขไมล์เนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับผมในส่วนของเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเพื่อนปรับแรงลมนะครับปรับออโต้ได้เพื่อนนี่ที่วางแก้วน้ำนะครับผมมีให้2ช่องพร้อมปลั๊ก outlet อีก1ตำแหน่ง คือแบบนี่ให้ดูคอนโซลนี่คือสภาพแม่งสวยมากจริงนะเนี่ยดู พวกไอของตกแต่งนะครับผมเนี่ยที่เห็นนะครับ ที่เป็นสแตนเลสนะครับผมสแตนเลสลาย hexagon เนี่ยครับเห็นไหมลาย hexagon เนี่ยสวยๆแบบนี้ไม่มีริ้วรอยเลย สวยมากนะผมกระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัติครับนี่ตัดแสงอัตโนมัติเพื่อนๆโคตรเจ๋งนะครับผมอ่ะแล้วข้างในต้องทำอะไรเพิ่มบ้างอ่ะนี่ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านในเนี่ยที่ต้องทำเพิ่มคือหลังคานะครับหลังคามันเริ่มย้อยนะฮะหลังคาเริ่มย้อยแบบนี้เดี๋ยว54นิวัฒน์เราจัดการให้เพื่อนไม่ต้องกังวลนะครับผมอันนี้คือสภาพแรกเข้าเพิ่งเข้ามาหมาดๆนะครับให้ดูเบาะอีกตัวหนึ่งนี่คนนั่งข้างดูสภาพเบาะโคตรใหม่ฮะโคตรใหม่เลยได้ไปไม่ผิดหวังผมบอกได้แค่นี้คำเดียวสั้นๆได้ไปไม่ผิดหวังเลยคันนี้สภาพสวยจริง นี่แล้วดูด้านท้ายนะครับเบาะนั่งด้านท้ายเนี่ยดู ไม่เหมือนกับนั่งน้อยมากเหมือนใช้น้อยอย่างตรงนะ เหมือนใช้น้อยมากนะครับผมนี่แล้วพรมกระดุมก็ติดมาให้แล้วเรียบร้อยช่องแอร์ด้านหลังนะครับผมบานพับบานเลื่อนไม่มีหักนะครับไม่มีแตกด้วยดู สภาพแบบนี้เพื่อนเห็นแล้วหมั่นเขี้ยวจริงนะราคาก็ดีด้วยนะ 499,000 แล้วแค่ของแต่งก็ 200,000 กว่าบาทแล้วนะแค่ของแต่งนี้ก็ครึ่งหนึ่งของราคารถแล้วเพื่อนๆเท่ากับว่าเพื่อนๆซื้อรถในราคา 290,000 พร้อมของแต่งอีก 200,000 กว่าบาท นะคือแบบโคตรคุ้มอ่ะ ไม่รู้จะคุ้มยังไงนะเพื่อนนะ ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วเอาต้องกดอีกทีหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวขอไปเปิดอีกทีหนึ่งก่อนนี่ ผมก็ชอบลืมนะผมว่า BM เนี่ยมันต้องดึง2ครั้งนะครับมันต้องดึง2ครั้งเพื่อนๆเบาะปรับไฟฟ้านะลืมพูดเบาะปรับไฟฟ้าจดจำตำแหน่งได้2ท่านนะครับนี่เป็นไงเจ๋งนะล่ะ เจ๋งปะล่ะนี่รถ 490,000 นะครับ499นะครับผมอ่ะให้ดูเครื่องยนต์นี่นะครับผม เครื่องยนต์ 1.6 ลิตร TwinPower Turbo ครับ นี่นะครับ 1.6 ลิตร TwinPower Turbo นะครับผมเป็นน้ำมันเบนซินและคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเขาจูนให้เติม E20 ได้เพื่อนก็ช่วยในการเรื่องของ save ค่าใช้จ่ายนะผมว่า E20 ตอนนี้ก็ถือว่าราคามันจะต่ำนะครับผมนะแล้วก็พละกำลังตัวนี้นะผมอยู่ที่136แรงม้านะครับผมขับเคลื่อนล้อหลังนะ ขับเคลื่อนล้อหลังนะผมคันนี้ขับสนุกมากเพื่อนๆแล้วเกียร์นะครับผม8 speed โอ้โหแบบ สุดจัดนะฮะคันนี้บอกเลยสุดจัดจริงๆรถเพิ่งเข้านะอาจจะมีความสกปรกมอมแมมนิดนึงนะผมมันจะมีคราบฝุ่นอะไรพวกนี้นะผมแต่รับรองว่าโครงสร้างเดิมนะฮะนี่แล้วคันนี้นะผมใช้ฟิลเตอร์นะครับ BMC นะ เป็นฟิลเตอร์รถซิ่งนั่นแหละนะครับผมนี่ฟิลเตอร์กรองอากาศนะครับผมหน้าเครื่องโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ ดูฝากระโปรงนี่ไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยนะ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยคันนี้ใครได้ไปโชคดีครับอย่างที่บอกไปนะครับอ่ะทีนี้ เรามาสรุปนะครับผมเจ้าคันนี้ BMW 116i F20 M Sport สีดำปี 2014 จดทะเบียน 2015 ครับ ราคา 499,000 บาทกับเลขไมล์ 149,000 กิโล ของแต่งมูลค่า 200,000 กว่าบาทนะครับผมมีเบรกนะครับมีล้อมีท่อนะครับมีปรับจูนให้เติม E20 ได้มีช่วงล่างโช้คอัพสปริงนะครับของแต่งนะครับผมแล้วก็ลิ้นสเกิร์ตคาร์บอนกับสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นคาร์บอนแล้วก็ฝาครอบกระจกนะครับผมทั้งหมดนี้นะผมมูลค่ารวมๆนะครับ 200,000 กว่าบาทเกินราคานะครับผมบอกเลยใครได้ไปนี่499 เกินราคาคันนี้แน่นอนนะครับผมสนใจทักมาได้ตามเบอร์ 090-101-1019 ด้านล่างขึ้นให้ตลอดทั้งคลิปเพื่อนๆติดต่อผมได้ตลอดผมชื่อก๊อฟนะฮะทักมาได้ทุกวันครับเที่ยงคืนก็รับสายเพื่อนนะโทรมานะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมนะครับผมและใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับฟังเสียงท่อนะครับเมื่อกี้ลืมให้ฟังเพื่อนๆ โอ้ยเสียงอย่างเพราะเลยเพื่อนรีบเลย